คลิปนี้มาพบกับการรีวิวลำโพงบลูทูธจาก Tronsmart tronsmart T หก mini และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวลำโพงบลูทูธจาก Tronsmart tronsmart T หก mini ซึ่งลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่มาพร้อมกับกำลังขับ สิบห้า วัตต์ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวจากการใช้งานที่ได้เอาไปใช้งานมาว่าลำโพงตัวนี้การใช้งานเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวในเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสเปคของตัวลำโพงบลูทูธตัวนี้กันเลยว่าเป็นยังไงซึ่งลำโพงบลูทูธตัวนี้มาพร้อมกับเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสาม ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่นเดิม ตัวลำโพงเนี่ยมีไมโครโฟนในตัว มีมาตรฐานการกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก มีช่องเสียบ Micro เอส ดี card แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และพอร์ตชาร์จเนี่ยเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C และยังมีการรับประกันสินค้าถึง หนึ่ง ปี ถ้าเกิดว่าสินค้ามันเสียหายเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้ทันทีในระยะเวลาการรับประกันนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการเปิดใช้งานทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆเรื่องของการใช้งานว่าลำโพงบลูทูธตัวนี้ใช้งานยังไง ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราก็แค่กดปุ่ม power ค้างตรงนี้ไว้ประมาณ หนึ่ง วินาที ตัวลำโพงเนี่ยเขาก็จะติดขึ้นมาเอง แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธกับมือถือได้เลย หลังจากนั้นก็ใช้งานได้เลย แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวลำโพงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็การหยุดเพลงเล่นเพลง ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการควบคุมแล้วก็การใช้งาน และจากสเปคที่กล่าวไปนะครับ ก็คือตัวลำโพงตัวนี้เขาจะมีไมโครโฟนในตัว ซึ่งไมโครโฟนจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดเล็กๆตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือไมโครโฟนของเขา ถ้าเกิดว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่แล้วเกิดมีคนโทรเข้ามา เราก็สามารถที่จะรับสายผ่านตัวลำโพงได้เลย โดยที่เราไม่ต้องปิดลำโพงหรือว่าตัดบลูทูธจากมือถือ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกลัวว่าเสียงอ่ะมันจะดังแล้วก็กลัวคนอื่นจะได้ยินหรือรบกวนคนอื่นเนี่ยเราก็แค่ลดเสียงผ่านตัวลำโพงได้เลย ซึ่งการทำงานของตัวปุ่มกับตัวมือถือเนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างเร็วด้วยเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับเขาก็จะทำงานได้ค่อนข้างเร็วเวลาเรากดลดเสียงเพิ่มเสียง ตรงนี้ก็สะดวกมากๆกับคนที่กำลังใช้งานอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามาก็สามารถที่จะคุยสายผ่านตัวลำโพงได้ทันที ต่อมาเป็นเรื่องของการใช้งานจากที่ผมได้ไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเอาไปฟังเพลงทั่วไป ฟังเพลงแบบชิลๆฟังเพลงระหว่างกินข้าวหรืออาบน้ำซึ่งตัวผมเองก็ลองไปใช้งานในหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าการใช้งานของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาเริ่มจากการใช้งานด้วยการที่ผมเนี่ยเอาตัวลำโพงเนี่ยไปฟังเพลงในระหว่างอาบน้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวผมเองเป็นคนที่ชอบฟังเพลงในระหว่างอาบน้ำมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีลำโพงหลายตัวที่ใช้งานแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้กันน้ำแต่ลำโพงตัวนี้มันกันน้ำได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำเนี่ยมันจะกระเด็นมาใส่ตัวลำโพง เพราะว่ามันสามารถที่จะโดนน้ำได้ เวลาเราโดนน้ำสาดหรือว่าโดนน้ำกระเซ็นกระเด็นใส่พวกนี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะกันน้ำได้เลย เราก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอาบน้ำชิวๆจะสาดน้ำทั่วห้องน้ำหรือว่าจะเปิดฝักบัวแล้วมันกระเด็นใส่อะไรแบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยนะครับลำโพงตัวนี้เอาอยู่แน่นอน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบฟังเพลงในระหว่างอาบน้ำลำโพงตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ แล้วอีกอย่างเนี่ยเรื่องของคุณภาพเสียงก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลย เวลาเราฟังไปเนี่ยมันก็รู้สึกดีไปด้วย เพราะว่าเสียงเนี่ยให้มาครบทุกย่านเลยสำหรับลำโพงตัวนี้ ต่อมานะครับเป็นการใช้งานแบบกลางแจ้งแบบที่ผมได้ลองไปนั่งฟัง ชิลๆเอาไปนั่งฟังตอนออกกำลังกายนอกบ้านลำโพงตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีเวลาเราเปิดเพลงฟังในที่โล่งในที่แจ้งแบบนี้เนี่ยผมก็ลอง test กับการลองอยู่ห่างจากตัวลำโพงดูว่าในระยะห่างประมาณ สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร ตัวลำโพงจะได้ยินหรือเปล่า ซึ่งผมก็จะเปิดเสียงให้มันสุดแล้วก็เดินออกจากตัวลำโพงให้มีระยะห่างประมาณ ยี่สิบ เมตร ซึ่งเสียงที่ได้ยินก็คือยังได้ยินเสียงตัวลำโพงชัดเจนอยู่ แต่ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปก็คือเสียงเบสจะ drop ลงไปมากถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างจากตัวลำโพง แต่ว่าเสียงกลางก็เสียงแหลมแล้วก็ยังได้ยินชัด แต่ว่าเสียงที่มันหายไปจริงๆ ก็คือเสียงเบสที่ drop ลงไปพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้มิติเสียงหรือว่าย่านเสียงที่เราจะได้ยินเนี่ยก็คือมันมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลม ซึ่งเสียงเบสอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบมากขนาดนั้น แต่ว่าภาพรวมของมันคือออกมาดีกับลำโพงตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานกลางแจ้งจากที่ผมได้ลองไปใช้งานมา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสรุปคุณภาพเสียงทั้งหมด จากที่ผมได้รีวิวมาว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งภาพรวมของเสียง แล้วก็การใช้งานเนี่ยถือว่าลำโพงตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานของตัวผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับคือลำโพงตัวนี้เนี่ยมันพกพาง่ายแล้วก็มีน้ำหนักเบา แถมกำลังขับของตัวลำโพงเนี่ยก็กำลังดี คือใครที่ชอบจัดปาร์ตี้หรือว่าออกไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้เนี่ยลำโพงตัวนี้ถ้าพกไปเนี่ยผมว่าจะจบมากๆเลยลำโพงตัวนี้มันก็เลยเหมาะมากๆกับการพกพา คือใครที่ชอบออกเดินทางบ่อยๆแล้วชอบพกพาลำโพงลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์กับใครหลายคนแน่นอน ซึ่งราคาเนี่ยหลายๆคนจับต้องได้แน่นอน เพราะว่าราคาเนี่ยจะอยู่เพียง ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น และช่วงที่มันมีโปรโมชั่นลดราคา ตัวราคาของตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยก็จะเหลือไม่เกิน ห้าร้อย เท่านั้น คือ ห้าร้อย มีทอนด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงลดราคานะ ถ้าเทียบกับคุณภาพเสียงแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาถือว่าทำได้ดีมากๆ กับราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และถ้าใครสนใจลำโพงตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์สามารถที่จะไปกดสั่งซื้อได้ตามพิกัดที่ผมแปะไว้ให้ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และคลิปต่อไปผมจะมารีวิวอะไรเนี่ยก็ฝากตามไว้ด้วยนะครับ